ทั้งหมด 4 ฉบับครับเกี่ยวกับอุดมศึกษาที่กำลังถูกพิจารณาในสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้ ท่านประธานครับปฏิเสธไม่ได้ว่าการอุดมศึกษาในประเทศเรานั้นกำลังเผชิญกับทั้งความท้าทายใหม่ๆและก็ปัญหาเดิมๆปัจจุบัน2 ใน 3 ของเยาวชนเราครับ ไม่ได้มีโอกาสเข้าถึงการศึกษาในระดับอุดมศึกษาในขณะที่อีก1 ใน 3 ที่เข้าถึงนั้นก็กำลังเข้าถึงระบบการอุดมศึกษาที่ตามหลังโลกและก็มีคุณภาพที่ถดถอยลงอย่างต่อเนื่องหากจะยกตัวอย่างครับท่านประธานในการจัดอันดับคุณภาพของระบบอุดมศึกษาครั้งล่าสุดครับโดยเครือข่าย Universitas 21 ประเทศไทยครับเข้ามาเป็นอันดับที่ 5 ครับแต่เป็นอันดับที่ 5 จากท้ายตารางนั่นก็คืออันดับที่ 46 จากทั้งหมด 50 ประเทศที่มีการวัดผลในขณะที่อันดับของมหาวิทยาลัยต่างๆในประเทศไทยครับในการจัดอันดับมหาวิทยาลัยทั่วโลกโดย QS นั้นก็ลดลงเป็นส่วนใหญ่ตลอด 10 ปีที่ผ่านมา ดังนั้นครับท่านประธานผมเลยเข้าใจถึงเจตนาของการเสนอร่างแก้ไขกฎหมาย 4 ฉบับในวันนี้ ที่ก็มีเจตนาที่พยายามจะปรับเปลี่ยนวิธีการจัดสรรงบประมาณรวมถึงการตั้งกองทุนเพื่อพัฒนาการอุดมศึกษาด้วยความหวังครับว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะนำมาสู่ประโยชน์ในหลายประการไม่ว่าจะเป็นการพยายามจะขยายขอบเขต ให้สถาบันอุดมศึกษาที่มีสิทธิ์ในการได้รับงบประมาณจากกองทุนนั้นครอบคลุมทั้งสถาบันอุดมศึกษาเอกชนและก็สถาบันอุดมศึกษาของและก็ที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของรัฐหรือไม่ว่าจะเป็นการพยายามจะขยายกลไกครับ ในการเข้าไปกำกับดูแลหรือว่าจูงใจให้สถาบันอุดมศึกษาทั่วประเทศนั้นสามารถพัฒนาหรือว่าต่อยอดในลักษณะที่สอดคล้องกับแนวนโยบายของรัฐหรือว่าความต้องการของตลาดได้ หรือไม่ว่าจะเป็นครับท่านประธานการพยายามในการใช้กลไกของกองทุนนั้นในการขยายบทบาทของสถาบันอุดมศึกษาให้มุ่งเน้นและก็พัฒนามาเป็นแหล่งเรียนรู้และก็แหล่งพัฒนาทักษะของคนทุกช่วงวัย ดังนั้นผมไม่ติดใจครับถึงเจตนาของการพยายามจะแก้ไขกฎหมาย 4 ฉบับในวันนี้แต่หากร่างกฎหมาย 4 ฉบับในวันนี้จะผ่านความเห็นชอบของสภาผู้แทนราษฎรในวาระที่ 1 ไปได้ผมอยากจะฝากท่านประธานครับผ่านไปยังกรรมาธิการวิสามัญที่จะตั้งขึ้นมานั้นให้ทบทวนเพิ่มเติมอีกสัก 4 ประเด็นครับที่ผมอยากจะเสนอว่าจะทำให้กองทุนนั้นสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ประเด็นที่ 1 ครับท่านประธานคือผมอยากจะเห็นกฎหมายนั้นเขียนถึงหลักเกณฑ์ที่มันชัดเจนขึ้นครับว่ากองทุนนั้นควรจะจัดสรรงบประมาณให้กับสถาบันอุดมศึกษาโดยคำนึงถึงหลักการอะไรผมเห็นถึงความพยายามนี้อยู่ครับเพราะว่าในมาตรา 50/5 นะครับในร่างแก้ไขนั้นก็มีการเขียนไว้ว่าทุกการจัดสรรนั้นจะต้องมีผลสัมฤทธิ์และตัวชี้วัดที่ตรวจสอบได้แต่ผมอยากเห็นหลักการที่ชัดเจนขึ้นในอีกหลายมิติด้วยกันครับผมยกตัวอย่างแค่ตัวอย่างเดียวครับคือหลักเกณฑ์เรื่องของความเสมอภาค ความเสมอภาคในที่นี้ครับไม่ได้หมายถึงแค่ความเสมอภาคในมิติของการสนับสนุนนักศึกษาที่อาจจะมาจากครอบครัวรายได้น้อยไม่ได้หมายถึงแค่ความเสมอภาคในการจัดสรรงบประมาณระหว่างภูมิภาคเพียงเท่านั้นแต่ยังหมายถึงความเสมอภาคครับในการจัดสรรงบประมาณระหว่างสถาบันอุดมศึกษาแต่ละแห่ง เพราะหากเราไปเปิดดูงบประมาณปี 68 ครับท่านประธานจะมีงบอยู่ 12,000 ล้านบาทครับที่มีการจัดสรรให้กับสถาบันอุดมศึกษา ครึ่งนึงครับถูกจัดสรรให้กับมหาลัยทั้งหมด 10 แห่ง ในขณะที่อีกครึ่งนึงเนี่ยต้องแบ่งกันระหว่างสถาบันอุดมศึกษาถึง 70 กว่าแห่งด้วยกันเป็นต้น ประเด็นที่2ท่านประธานที่อยากจะเสนอคือผมอยากเห็นกฎหมายนั้นเพิ่มความเป็นไปได้ของกองทุนทุกกองทุนครับที่เกี่ยวข้องกับอุดมศึกษา วิจัยวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมเกี่ยวกับเรื่องการจัดสรรงบประมาณแบบหลายปี หรือที่เรียกว่า multi year budgeting หรือ multi year funding ในเมื่อหลายโครงการครับที่คาบเกี่ยวกับพันธกิจของกระทรวงอวนั้นเกี่ยวกับการพัฒนาคนหรือการพัฒนานวัตกรรม ซึ่งเป็นโครงการระยะยาวที่อาจจะต้องทำต่อเนื่องหลายปีก่อนจะเห็นผล การที่เราไปปลดล็อกครับให้เราสามารถวางแผนและก็จัดสรรงบประมาณไปล่วงหน้าหลายปีได้ ก็น่าจะเป็นประโยชน์ครับในการทำให้หลายโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อการอุดมศึกษานั้นสามารถเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน ผมเข้าใจดีครับว่าหากเราไปดูมาตรา 18 ครับของพรบการส่งเสริมวิทยาศาสตร์การวิจัยและนวัตกรรมที่มีการแก้ไขในรอบนี้ด้วยเช่นกันเนี่ยก็ได้ปลดล็อกอยู่แล้วนะครับให้กองทุนส่งเสริมวิทยาศาสตร์เนี่ยสามารถจัดสรรงบแบบหลายปีข้ามปีให้กับโครงการที่มาขอรับงบประมาณได้ แต่สิ่งที่เราอยากเห็นเพิ่มเติมครับคือการไปแก้ หรือว่าการไปทบทวนมาตรา 16 ของพรบดังกล่าวด้วยเช่นกันนะครับเพื่อให้มันมีความชัดเจนขึ้นในการปลดล็อกให้รัฐนั้นสามารถจัดสรรงบประมาณให้กับกองทุนแบบข้ามปีหลายปีแบบ multi year funding multi year budgeting ได้ด้วยเช่นกัน เพราะหากกองทุนมีหลักประกันเขาเห็นภาพชัดว่าในอนาคตจะมีงบประมาณที่ถูกจัดสรรมาเท่าไหร่ ก็จะทำให้เขาสามารถวางแผนและก็จัดสรรงบประมาณแบบต่อเนื่องแบบหลายปีแบบข้ามปีให้กับโครงการของสถาบันอุดมศึกษาต่างๆ ด้วยได้เช่นกัน ประเด็นที่3ท่านประธานคือผมอยากจะเห็นการมีส่วนร่วมและตัวแทนที่มีความหลากหลายมากขึ้นในคณะกรรมการบริหารกองทุน แม้ผมคิดว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับที่พอไปดูสัดส่วนที่ร่างแก้ไขกฎหมายได้มีการเสนอนั้น เราจะเห็นว่าสัดส่วนของคณะกรรมการที่เป็นคนนอกนั้นปัจจุบันมีมากกว่ากรรมการที่มาโดยตำแหน่ง หากผมลองนับดูนะครับเรามีกรรมการที่เป็นคนนอกนั้นอยู่ทั้งหมด 10 คน ก็คือผู้แทนสถาบันอุดมศึกษา 2 คน แล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิที่ครม.แต่งตั้งเป็นกรรมการ 7 คนบวกกับแต่งตั้งเป็นประธานอีก1คนรวมกันเป็น 10 คน ซึ่งก็มากกว่า 8 คนที่เป็นกรรมการโดยตำแหน่ง แต่ผมคิดว่าเราไปได้ไกลกว่านั้นอีก 2 มิติด้วยกันครับ มิติที่1ครับท่านประธานผมอยากเห็นคณะกรรมการบริหารกองทุนนั้น มีส่วนร่วมของสถาบันอุดมศึกษามากกว่านี้ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มสัดส่วนหรือว่าจำนวนกรรมการที่ถูกเสนอชื่อโดยสถาบันอุดมศึกษา หรืออาจจะเป็นการเปิดให้สถาบันอุดมศึกษานั้นมีส่วนร่วมมากขึ้น ในการให้ความเห็นหรือว่าคัดเลือกกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่ทางครม.นั้นพิจารณาและก็แต่งตั้ง ส่วนมิติที่2ครับท่านประธานคือผมอยากเห็นคณะกรรมการบริหารกองทุนนั้นมีตัวแทนนิสิตนักศึกษาครับ หรือว่าเยาวชนที่เกี่ยวข้องกับสถาบันอุดมศึกษาที่มาจากการเลือกของนิสิตนักศึกษาและเยาวชนกันเอง ในฐานะผู้บริโภคบริการอุดมศึกษา หลักการนี้ก็จะคล้ายครับกับหลักการที่พรรคก้าวไกลเสนอในส่วนของการศึกษาขั้นพื้นฐาน และก็ในร่างพรบการศึกษาที่เราจะยื่นเข้าสู่สภาเร็วๆนี้ที่เสนอให้มีตัวแทนนักเรียนที่มาจากการเลือกของนักเรียนนั้น ไปอยู่ในคณะกรรมการสถานศึกษาของสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแต่ละแห่งด้วยเช่นกัน ส่วนประการสุดท้ายก็ท่านประธานประการที่ 4 ก็อยากจะฝากท่านประธานผ่านไปยังกรรมาธิการครับว่าผมอยากเห็นกลไกตรวจสอบถ่วงดุลการบริหารกองทุนนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ปราศจากปัญหาเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนหรือว่า conflict of interest ปัจจุบันครับเราจะเห็นว่าทางร่างแก้ไขกฎหมายที่สภากำลังพิจารณาอยู่นี้ มีการเสนอตั้งคณะกรรมการขึ้นมา2ชุดครับที่ดูแล้วน่าจะมีบทบาทสำคัญในการตรวจสอบ และก็ประเมินผลงานของการบริหารกองทุน ชุดที่1ครับคือคณะกรรมการติดตามและประเมินผลกองทุนอันนี้ตามมาตรา 50/21 ส่วนชุดที่2ครับคือคณะกรรมการตรวจสอบกองทุนอันนี้ตามมาตรา 50/20 ในร่างแก้ไข แต่มันเป็นที่น่าสังเกตครับท่านประธานว่าในขณะที่กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการติดตามและประเมินผลเนี่ยถูกแต่งตั้งโดยสภานโยบายการอุดมศึกษา แต่พอเรามาดูในส่วนของกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการตรวจสอบกองทุนเนี่ยผู้ทรงคุณวุฒิเหล่านี้กลับถูกแต่งตั้งโดยคณะกรรมการบริหารกองทุนเองดังนั้นครับผมคิดว่าเพื่อจะให้เราหลุดออกจากกับดักของผลประโยชน์ทับซ้อนและทำให้กลไกถ่วงดุลมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นก็เลยอยากจะเสนอให้ทางกรรมาธิการที่ตั้งขึ้นมานั้นพิจารณาแก้ไขเพื่อทำให้กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของทั้งสองคณะนั้นมาจากการแต่งตั้งจากสภานโยบายไม่ได้มาจากการแต่งตั้งของคณะกรรมการบริหารที่แต่งตั้งคนมาตรวจสอบตัวเองดังนั้นครับท่านประธานหากกล่าวโดยสรุปหากสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้นะครับให้ความเห็นชอบกับร่างแก้ไขกฎหมาย4ฉบับนี้ผมก็อยากจะฝากท่านประธานผ่านไปยังคณะกรรมาธิการวิสามัญที่จะตั้งขึ้นมาให้พิจารณาข้อเสนอของผม4ประการด้วยกันที่ทำให้กองทุนนั้นสามารถทำงานด้วยหลักเกณฑ์ที่มีความชัดเจนมากขึ้นสามารถจัดสรรงบประมาณให้กับโครงการอย่างต่อเนื่องมากขึ้นสามารถบริหารโดยมีตัวแทนที่มีความหลากหลายมากขึ้นและก็มีกลไกถ่วงดุลที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยเช่นกันครับขอบคุณมากครับท่านประธาน
ครับขอบคุณ